สวัสดีครับครับ สวัสดีเพื่อนๆ Pi นะครับสำหรับคนที่สมัครนะครับ กดขุดของตัว Pet Pi เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องมากดทุกเช้านะครับ กดรับกดขุดทุกเช้านะครับ ตรงนี้ครับเข้ามาที่ Pi Browser นะครับ เริ่มเข้ากันเลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็จะมาหน้านี้ครับหาถ้าใครไม่เจอให้เลื่อนขึ้นนะครับเเลื่อนหาตรงนี้ให้เจอนะครับ แถบสีม่วงตรงนี้ครับนะครับกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บครับ ตรงนี้ครับมาหน้านี้ให้เลื่อนนะครับ เลื่อนลงเลื่อนขึ้นไปครับให้สุดเลยนะครับ แล้วมาหาหน้าที่สองนะครับ เลขสองตรงนี้นะครับ เลขสองตรงนี้กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเลื่อนหานะครับ เลื่อนหาตัวนี้นะครับ เพชรนะครับ for Pi นะครับ หรือคล้ายๆมีรูปสุนัขตรงนี้ครับ ดูให้ดีนะครับ ตัวนี้เท่านั้นนะครับ อย่าไปกดผิดตัวนะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปปุ๊บกด Open App นะครับ Open App หลังจากนั้นก็ Open App อีกหนึ่งครั้งนะครับ Open App อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับมาหน้านี้ให้ทำการปิดไปครับ กากบาทปิดไปนะครับ กากบาทปิดไปอ่ามาแล้วครับ ตอนนี้มีอยู่สองเพชรเห็นไหมครับ กดไปกดไปแล้วเพชรเท่ากับสองไพนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปฟ้าผ่าฟ้าล่อตรงนี้ครับ สายล่อฟ้ากดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ เราก็จะมาหน้านี้ครับทำการ sign in ประจำวันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นเพชรสามนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าได้เป็นเพชรสามไหมครับอ่าลอง back กลับไปหนึ่งทีก็ได้ครับ back กลับหนึ่งทีนะครับ เห็นไหมครับอ้าวยังไม่ขึ้นอ้าวขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วเป็นเพชรสามเรียบร้อยแล้วครับเช้านี้ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามากดสะสมไว้ก่อน สะสมให้จำนวนเพชรเยอะขึ้นเยอะขึ้นก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาวิธีนะครับ หาวิธีอะไรครับนี่ครับนะครับ กดที่มีก็ได้ครับ กดที่มีนะครับ มันมีเรื่องของ My Wallet นะครับ สามารถอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูครับ My Wallet เนี่ยนะครับ My Wallet นี่ก็คือสามารถที่จะนะครับ อันนี้เห็นไหม พี สาม แล้วนะครับ อันนี้คือ address เราใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถ withdraw ได้อะไรได้ transfer ได้อะไรต่างๆ เดี๋ยวข้อมูลความรู้ตรงนี้เดี๋ยวศึกษากันไปต่อไป แต่ตอนนี้สะสม P นะครับ ให้มากก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครยังไม่สมัครก็รีบนะครับ ตามคลิปตามรูปภาพที่ผมโน้ตไว้ในกลุ่มแล้วนะครับ สวัสดีครับ